ทุกท่านสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับ กับแรงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มื้อนี้บ่มี หยังหลายดอกพี่น้อง นำหาผู้เลี้ยงควายเด้อครับ จักไปไสเด้อครับ นำหาคนเลี้ยงควายครับมื้อนี้ ไปทางไหนบุครับ กักไปใส่เนาะจ่าออกเลยครับ เพิ่นว่าเพิ่นไปเลี้ยงกล้วย เอา เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อเห็นแล้ว นั่นครับนั่งเสียเหลียงๆอยู่นี่ ได้ย้อนคือหยังนี่เด้อครับเด้อย่ำบ่แรง นั่งเลี้ยงกล้วยครับ จ่าออก เอา
ครับผม
มานั่งอยู่นี่ตีละ
ให้ครับผม
ปาดว่ามันลักหนีไปทางไหนไหม มานั่งเลี้ยงกล้วย กล้วยบ่ขายติกล้วย
บ่ครับ
บ่ขาย
ครับผม
จะไว้แต่แต่งเมียติ
ครับผม
อ๋อ สวัสดีครับ ให้นั่งน้ำเนี่ยด้วยครับเด้อ
ครับผม
เนาะ กล้วยมีจักโตอยู่ครับ คือมัน
สองตัวครับผม
จักโตก็
สองตัวครับผม
สองโต
ครับผม
อ่ะตัวนั้นบ่นับติ
ครับผม
หนึ่งสอง
ครับ
ฟาดหญ้าคือหลายเถอะ
แล้วครับผม
ที่ผู้ใดนี่
ที่นั่น พ่อแม่ครับผม
ที่แม็กเศร้าเพิ่นบ่
ครับผม
เศร้าเพิ่นหมองเลี้ยงควายว่าซั่นเจ้าออกว่า เอาคือท้องใหญ่เถอะมันบ่
มากครับผม
มันลูกติ
ครับ
โอ้ได้ย้อนต้นแล้วเนาะ
อันนี้ลูก ไป ลูกไส้ครับผมนะครับ
ฮะ
ลูกไส้ไหมครับผมลูกไส้ไหม
ลูกชายไหมผู้ใดอีกวะ
มาครับผม ตามผมครับ ตามผมมาเลี้ยงควายครับผม
เอา เลี้ยงกับไผเดี๋ยวนี้
ครับมันตามครับผม
เลี้ยงกับหลาน
แม่ครับผม
ไผล่ะผู้หนึ่ง
นี่ครับ
อืม
มาเลยครับแม่
โมเมนโมเมนพี่หลอกที่บ้านนี่ตายแล้วบ้านนี้นั่งกับไผเนาะบ้านพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ตามหาจ่าออก มาเลี้ยงควายครับป้าดอิ่มบนสุโตแล้วตอนนี้
อิ่มครับผม
อิ่มจังไรกับเขาคอกบ่
แม่ครับ
ปาดแม่นั่นจักราคาเท่าไหร่นี่
เอ้ยของค่าสามหมื่นครับ
ห่วยคือที่ห้องถึกแต่
ครับผม
จักโต
สองตัวครับผม
สองโตสามหมื่น
ครับผม
ปาด เมื่อได้กำไรเท่าไหร่บัดได้กำไร
อันไล่สองหมื่นครับผม
ได้กำไรสองหมื่น
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อว่า อย่าพาฟันครับผม
ซื้อห้าพัน
ครับผม
ปาดกล้วยอยู่ใส่ก็ถึกแต่
โยนเพิ่งกับตลาดครับผม
อยู่ตลาด
ครับ
ตลาดนั้นตลาดนัดโกสุมนี่
บอกครับจุดจากจุดเพิ่งครับผม
อยู่ตลาดพุ่น
ครับผม
โอ้ ควายงาม
ค่อยร่ำครับผมเนี่ยฟาร์มผมครับผมฟาร์ม
นี่แหละฟาร์มตี
ครับผม
อยากออกมีเมียหละไปฮะ
มีนะครับผม
มีจะคน
ที่ว่าแม่นมครับผม
ถือว่าแม่นม
ครับผม
แม่นมนี่ผู้ใดวะ
เนี่ยผมเอาผมถ่ายรูปบ้างครับผม
เมียพ่อบัตร
แม่ครับผม
เอาคือสิไปเอาเมียเพิ่นบัดนี้
เอ้านี่วัดบ้านป่าไหมครับผม
พยวัดว่าป่า
อันเอา เอาสลาไปนะ
เอาบ่
ได้ให้เลยครับผม
เพิ่นโอนให้ละติ
แม่ครับ
โอ้ มักเพิ่นหลาย
มาแข่งครับเอาอีหยองครับผมกดถ่ายรูปช่องไข่น้อง
<laughs> ปาดโต มาเลี้ยงควายว่าแต่แต่งเมีย
ครับผม
เอาไปใส่อีกแล้วบัด
เบิ่งครับ
ไปแล้วกินยางับงับ
ดูเรื่อง ครับผม
เอาพี่น้องครับบรรยากาศเนี่ยมาเลี้ยงมานั่งเว้ากับจ่าออกนะครับ จ่าออกนี่อยู่บ้านใดฮะ
คือว่ากันอยู่ปู ปันครัวครับผม
อยู่บ้านโคก
ครับ
บ้านโคกสูง
ครับผม
อำเภอใด
อำเภอเชียงยืนครับผม
จังหวัด
สาขาข้ามครับ
สารคาม
ครับผม
เป็นคนอยู่หันเลยบ่
เป็นคนครับผม
เอาเป็นคนอยู่ติ
ครับผม
ว่ามันเป็นคนไหม
เออเป็นคนดังดังนี่บ่
<laughs> ว่ามันเป็นคนว่ามันแนวอื่นไหม คนคือหนาคือแมวเถอะ
โอ้ยแม่โอ้ยบุญนุจะกัดแต่ละ
เอาให้ยาอยากัดกันเลยครับ ห้องแมวซะเนาะ
ใกล้วันเตะ ขนาดมาเด้
อย่าห้องแมวเด้อครับเด้อ เนี่ยอุ้ยแต่ว่าคนคือห้องเสียงแมวท่าน <laughs> เอาบรรยากาศเนี่ยมาเลี้ยงพี่น้องผ้าพี่น้องเก็บบรรยากาศเลี้ยงควายครับ
ยะฮ่าฮ่าฮ่า ยะฮ่าฮ่าฮ่า
มานั่งเบิ่งจะออกเลี้ยงควายครับเป็นหยังอีกบ่ครับนี่ใกล้วันพระแล้วเด้อครับนี่
โกโกงนะ
นั่นเป็นหยังอีกเนาะบัดนี้
โกโกงนะ
โตโกง
อ๋อ
สีล่ำเด้อครับพี่น้องบัน
ตอนนี้พวงนะ
อะไรนะ โอ้ไทยพร้อมเด้อครับบันเป็นพระฤาษีดิ
บ่แม่น
เป็นหยังครับ
โกโกง
โตโกง
มืออื่น มันลามมากไอ้น้องครับ
ลำเลียงหยังครับ
มืออื่น ลำหัวปลาครับผม
นี่เป็นเงาะติครับ
แม่ครับผม
ว่านบักทุเรียนโมเมนบ่ครับ
มามาแต่งตัวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมันก็
เอาไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ ฝากพี่ฝากน้องครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้อคลิป เล็กๆน้อยๆครับสำหรับบรรยากาศตอนแลงๆครับนั่งเลี้ยงควายผมครับอิ่มเบิดสุดตัวแล้วครับยังแตะจิเขาคอกครับ นี่ครับ เป็นอย่างอีกบุครับบาทเนี่ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe แน่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ฝากเลยซ่องชื่อว่า อัน
เอ็ม เค ชาแนล
ยาออกครับผม
เออจะออกกับมี่นะครับเด้อเอา
บัดนี้ผมล่ำ
ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้เขากล่าวคำว่า
เอฟซีเบิ้ง สวัสดีครับผม